ชาวอุดรผวานะคะ ตำรวจติดโควิด สิบเก้า แต่ไม่ยอมกักตัวตลอนออกท่องเที่ยวไป ขณะที่แพทย์เผยตำรวจรายนี้ปกปิดข้อมูล โดยจากเอกสารรายงานของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ แปด อุดรธานี กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข รายงานผลการตรวจวิเคราะห์ การตรวจหาสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยได้ทำการเก็บตัวอย่างผู้ป่วยหนึ่งราย จากโรงพยาบาลกุดจับ เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมซึ่งผลตรวจก็พบว่าผู้ป่วยนั้นมีเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งภายหลังทราบผลนะคะ ศูนย์ปฏิบัติการเฝ้าระวังและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า จังหวัดอุดรก็ได้สอบสวนโรค พบว่าผู้ที่ติดเชื้อดังกล่าวเนี่ยทราบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสังกัดสายตรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง กรุงเทพ แต่ว่าเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมแล้วเกิดอาการป่วย แต่ว่ายังไม่กักตัวเอง และได้มีการเดินทางเข้าตรวจที่โรงพยาบาลกุดจับสองครั้ง มีการปิดบังข้อมูลเกี่ยวกับสาเหตุอาการป่วยกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล เบื้องต้นผู้ป่วยได้ถูกนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ทั้งนี้ชุดปฏิบัติการควบคุมโรคของอำเภอกุดจับก็จะได้ลงพื้นที่สอบสวนโรคและฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในพื้นที่เป็นการเร่งด่วน
มีการเปิดเผยถึงไทม์ไลน์ของผู้ป่วยนะคะ จากการสืบสวนพบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจรายนี้อยู่ในชุดปฏิบัติสนามมวยลุมพินี ผู้บังคับบัญชาสั่งให้กักตัวเพื่อดูอาการที่บ้านพักที่กรุงเทพมหานคร แต่กลับเดินทางกลับบ้านเกิดที่อำเภอกุดจับนะคะ อุดรธานี โดยเดินทางมากับรถโดยสารถึงบ้านเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สิบสี่ มีนาคมมีอาการไข้อ่อนๆ มาตรวจที่โรงพยาบาลกุดจับโดยปิดบังข้อมูลและไม่แจ้งข้อมูลสำคัญว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง แล้วไปเที่ยวล่องแพกับกลุ่มเพื่อนประมาณ สิบหก คน ที่น้ำผ่านอำเภอสร้างคอม จากนั้นไปสนามซ้อมไก่ในหมู่บ้าน พร้อมคนใกล้ชิด ไปงานแต่งวันที่ สิบหก มีนาคม และวันที่ สิบหก มีนาคมมาตรวจที่โรงพยาบาลกุดจับเป็นครั้งที่สอง ก็ยังคงปกปิดข้อมูลสำคัญเช่นเดิมจนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมมีอาการไข้หวัดใหญ่ จึงได้มาตรวจซ้ำเป็นครั้งที่สาม ที่โรงพยาบาลกุดจับ และผลการตรวจเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ผลเป็นบวกคือมีเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
มีรายงานเพิ่มเติมว่าจากข้อมูลของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุดรธานี เรื่องของการมีข่าวพบผู้ป่วยที่อำเภอนั้นอำเภอนี้ เป็นที่เข้าใจตรงกันว่าโรงพยาบาลระดับอำเภอไม่สามารถตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ ต้องรอผลตรวจยืนยันจากห้องแลบและการประกาศยืนยันจากส่วนกลางเท่านั้น ถ้าหากมีการตรวจพบโดยที่โดยผู้ที่จะชี้แจงแถลงข่าวกรณีนี้ลำดับแรกก็คือกระทรวงสาธารณสุข ส่วนต่อมาคือในพื้นที่ผู้ที่จะชี้แจงแถลงข่าวได้ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี และนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี โดยคาดว่าในวันจันทร์หากผลตรวจออกมายืนยันเช่นไรจะชี้แจงอีกครั้ง